สวัสดีค่ะ เกษตรแปลงจิ๋ววันนี้นะคะ มารีวิวนะคะ ไอ้ถั่วฝักยาวนะจ๊ะ ที่ทำการเพาะเมล็ดจากผลแห้งเอาไว้นะคะ ถั่วฝักยาวนะคะ ที่มีทั้งหมด สามสิบ เมล็ดนะคะ ลงหลุมละคู่นะคะ หลุมละหนึ่งคู่นะคะ งอกทั้งสองจ้า อันนี้งอกก่อนนะคะ อันนี้กำลังงอกตามขึ้นมาจ้า มาดูคู่ที่สองนะคะ นี่คือคู่ที่สองนะคะ งอกสองเมล็ดเช่นเดียวกันจ้า เพราะว่าลงไว้หลุมละหนึ่งคู่นะคะนี่จ้า ส่วนเนี่ย คือบานชื่นนะคะ เพราะว่าก็ลงเมล็ดบานชื่นไว้เหมือนกันค่ะ หลุมต่อไปนะคะ นี่จ้า งอกหนึ่งคู่เหมือนกันนะคะ งอกไม่พร้อมกันค่ะ ขนาดต้นจึงแตกต่างนะคะ ต่อไป หลุมที่ห้านะคะ แตกค่ะ เพราะว่าเรากบด้วยขุยมะพร้าวนะคะ เนี่ยค่ะ เรากบขุยมะพร้าวเอาไว้นะคะ งอกค่ะ ขุยมะพร้าวแตกขึ้นมาก็คืองอกนะคะ จ้า อันที่หกนะคะ นี่ค่ะ งอกยังไม่รู้นะคะ อันนี้ยังค่ะ รอก่อน หลุมที่เจ็ด งอกแล้วนะคะ หลุมเจ็ดงอกแล้ว หลุมแปด งอกแล้วจ้า หลุมที่แปดนะคะ หลุมที่ เก้านะคะ เดี๋ยวเห็น เห็นดินแตกๆ งอกยังไม่รู้นะ เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยค่ะ ไม่รู้งอกยัง เดี๋ยวดูก่อน งอกแล้วจ้า กำลังงอกนะคะ เขี่ยเบาค่ะ ไม่ได้เขี่ยแรงนะคะ งอกแล้วจ้า งอกนะคะ นี่ นี่นะคะ งอกแล้วเนาะ ต่อไปค่ะ อันนี้ก็แตกเหมือนกันนะคะ นี่ สามสิบเมล็ดนะคะ ได้สิบห้าหลุมนะคะ เห็นแตกๆ อ๋องอกแล้วค่ะ เห็นขาวๆ เนี่ยค่ะ เห็นขาวๆงอกแล้ว ปล่อยเขางอกก่อนเนาะ ต่อไปค่ะ อันนี้นะคะ นี่ นี่นะคะ งอกทั้งสองค่ะ สองเมล็ดนะคะ เนี่ย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อัปเดตถั่วฝักยาวเข้าสู่วันที่สามนะคะ
ค่ะ
เห็นไหมคะว่าพอน้องงอกขึ้นมาแล้วเราเปิดนะคะ เราเปิดขุยมะพร้าวออกนะคะ เพื่อให้อากาศได้ระบายถ่ายเทนะคะ น้องพุ่งพรวดพรวดขึ้นมาเลยจ้า ใช้เวลาสี่วันงอกนะคะ อันนี้คือนับนะคะ หลังจากที่น้องงอก ใช้เวลาสามวันนะคะ ติดตามดูเขาทุกวันค่ะ ให้ใบนะคะ ให้ใบไวมากนะคะ ใช้เวลาเพียง สองสาม วันนะคะกำลังจะมียอดเล็กๆแซมขึ้นมานะคะ ลักษณะของดินนะคะ ดินที่เราใช้เพาะเมล็ดนะคะ เราเตรียมดินไว้ก็สักพักใหญ่ๆเลยค่ะ การเตรียมดินก็คือการทำให้ดินมีแร่ธาตุอาหารนั่นแหละค่ะ ทำให้ดินร่วนซุยนะคะ เหมาะที่จะเลี้ยงดินอ่ะ เลี้ยงดินคือทำให้ดินมีแร่ธาตุอาหารนะคะ โน่นนี่นั่นใดๆก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกวัสดุ การผสมดินปลูก การคลุมดิน การให้ปุ๋ยดิน การรดน้ำดิน ทำให้ดินนั้นเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์หน้าดินจำพวกไส้เดือนกิ้งกือ นี่นะคะ นี่คือรูของไส้เดือนนะคะ นี่ มีไส้เดือนมาอยู่นะคะ มีกิ้งกือด้วยค่ะ บริเวณใดพื้นที่ใดนะคะ ดินมีแร่ธาตุอาหาร ดินมีความชุ่มชื้นนะคะ ดินจุดนั้น เราก็สามารถทำเป็นที่ปลูกพืชนู่นนี่นั่นใดๆได้นะคะ เพราะว่าสังเกตจากวัชพืชด้วยนะคะ หากมีวัชพืชงอกก็หมายความว่าดินในจุดนั้นเราสามารถนำมาปรับปรุงนะคะ ทำให้เป็นพื้นที่ปลูกได้นะคะ ก็ เผอิญมีคนถามว่า โอ้โห ใช้เวลาเพียงสี่วันงอก นับจากนั้นมาสามวันดูผลค่ะ นี่นะคะ ใบน้องสวยมากนะคะ นี่ค่ะ รดน้ำให้ความชุ่มชื้นตามปกติค่ะ หลังจากที่เราเตรียมดินแล้วก็พักดินเอาไว้นะคะ เพราะว่า ดินแต่ดั้งแต่เดิมเป็นดินแข็งนะคะ ดินแข็งดินเหนียว นะคะ มีทรายบ้างนะคะ แต่ไม่ร่วนค่ะ ก็เลย ทำการเตรียมดินพักดินอยู่พักใหญ่เลย หนึ่ง อย่างแรกที่นำมาลงก็คือปุ๋ยคอก สอง ก็คือขี้เถ้า สาม ก็คือแกลบ แกลบเก่านะคะ มีอะไรอีก ก็มีน้ำนะคะ น้ำพวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง น้ำซาวข้าวค่ะ นำมาเทมาลดมาราด แล้วก็พรวนไปค่ะ พรวนดินไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าการขุดของเรามันจะเหนื่อยน้อยลง ก็คือไม่ต้องใช้แรงมาก หากใช้แรงมากคราใด นั่นก็แสดงว่าดินยังไม่ร่วนดี แล้วก็สังเกตการลงจอบแต่ละครั้ง หากเสียงดังซัวซัวนี่แสดงว่าร่วนแล้วนะคะ ดินร่วนแล้วนะคะ แต่ถ้าเสียงดังปึ๊กปึ๊กนี่คือยังแข็งเป็น หินอยู่เลยนะจ๊ะ การคลุมดินมันก็มีประโยชน์นะคะ ทำให้ดินร่วนซุย ก่อนอื่นใดก็ไม่ใช่เพราะเราพรวนดินบ่อยนะคะ จะทำให้ดินร่วนซุยง่าย เราก็ต้องอาศัยสัตว์หน้าดินจำพวกกิ้งกือไส้เดือนนะคะ กิ้งกือไส้เดือนเขาจะมาอยู่ได้อย่างไรในเมื่อดินไม่มีแร่ธาตุอาหารเขาก็ต้องหาอาหารนะคะ การที่กิ้งกือไส้เดือนเขาจะหาอาหารได้ในบริเวณนั้นดินต้องชุ่มชื้น และก็มีปุ๋ยมีแร่ธาตุนะคะ เมื่อทุกอย่างมีครบ เขาอยู่อาศัยนานไปเขาก็จะมีมูลนะคะ ขับถ่ายออกมา นานไปก็จะ ย่อยสลายนะคะ เพราะว่า ดินก็ได้รับความชื้นด้วย ความชื้นก็จะทำให้เกิดการย่อยสลาย การย่อยสลายก็จะมีปฏิกิริยากับมูลสัตว์จำพวก กิ้งกือไส้เดือนนะคะ ก็จะทำให้เป็นปุ๋ยเป็นฮิวมัสนะคะ เป็นประโยชน์ดีๆ เป็นปุ๋ยสำรองให้เราได้ยามที่เราไม่ได้ให้ปุ๋ยพืชนะคะ แต่ จำพวกกิ้งกือไส้เดือนนี้เขาก็ทำหน้าที่แทนเราได้นะคะ อย่างบางครั้งบางคราวเราไม่ได้ให้น้ำ แต่ฝนก็เทลงมา ปุ๋ยที่ได้จาก มูลกิ้งกือไส้เดือนเขาก็ทำหน้าที่ของเขาไป พืชพันธุ์ในแปลงในสวนก็เจริญงอกงามได้นะคะ โดยที่บางครั้งบางทีเราก็งงนะคะว่าเออเราไม่ได้ใส่ปุ๋ย น้ำเราก็ไม่ค่อยรด แต่ก็ ดินก็ยังมีความชุ่มชื้นดี ดินมีความร่วนซุยดี ที่สำคัญพืชก็ยังงอกงามนะคะ บางครั้งบางทีนะคะ การรดน้ำก็สำคัญ เราไม่จำเป็นต้องตะบี้ตะบันให้น้ำเรื่อยๆให้น้ำถี่ๆนะคะ เราให้ถี่ในช่วงที่เราเพาะเมล็ดนะคะ เพื่อรักษาความชื้น ความชื้นจะเป็นสาเหตุให้ต้นเขางอกออกมาจากเมล็ดได้นะคะ เพราะว่าเมล็ดนะคะ เมล็ดเขาจะกักเก็บสารอาหารไว้ในเมล็ดนะคะ เพื่อรอวันงอกต่อไปในอนาคตนะคะ เนี่ยค่ะ เมล็ดยังคาอยู่ที่ใบเลยนะคะ เมื่อเมล็ดเขาได้รับน้ำนะคะ เขาก็จะแสดงปฏิกิริยาเกิดการงอกออกมานะคะ เพื่อเป็นการผลัดเซลล์ใหม่ ให้เกิดเป็นต้นใดๆขึ้นมานะคะ ต่อมา อันนี้คือเราแบบว่าให้เขาเจอแสงเจอแดดครึ่งวันนะคะ ไม่ไม่ได้เจอแดดเจอแสงอะไรเต็มวันนะคะ ไม่ได้ให้เขาเต็มวัน เขาจึงมีสภาพนี้นะคะ ถ้าเจอแดดเต็มวัน สภาพจะเป็นอย่างไร หากเขายังเป็นเด็กน้อยอยู่นะคะ เขาก็จะทำให้เราเห็นว่าเขามีความแบบเหมือนพืชที่ถูกความร้อนคลายน้ำนู่นนี่นั่นใดๆทำให้ใบเฉา นั่นแหละค่ะ โดนแดดเต็มวัน มันก็ทำให้เหงื่อแตกซิกเหมือนคนนั่นแหละค่ะ นี่ก็เจอแดดครึ่งวันนะคะ ช่วงนี้เมษา อากาศก็จะร้อนๆ มีฝนปะปรายนะคะ ปลูกพืชก็เอาไว้ในที่ร่มประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจอแสง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในร่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครึ่งต่อครึ่งก็แบบนี้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ ทำให้เราได้อยู่ในร่มด้วยไม่ต้องตากแดดหน้าดำคล้ำเครียดทำสวนตะบี้ตะบัน ยิ่งทำหน้ายิ่งดำนะคะ เมื่อพืชพันธุ์ผักสวย คนทำสวนก็ต้องสวยด้วย หน้าผุดผ่องเป็นยองใหญ่นะคะ มีน้ำซาวข้าวก็เอามาชโลมหน้าก่อนเลยค่ะ แล้วค่อยนำมาผสมน้ำเจือจางไว้ลดบำรุงดินนะคะ ฉีดพ่นบำรุงใบนะคะ ทำเป็นช่วงนะคะ การให้ปุ๋ยนะคะ การบำรุงค่ะ เราอยากได้อะไรเราก็บำรุงสิ่งนั้นนะคะ เราอยากให้เขามีดอก เราก็บำรุงสิ่งนั้น เราอยากให้เขามีผล เราก็บำรุงสิ่งนั้น แต่ในช่วงที่เขายังเป็นเด็กนะคะ เขายังเด็กอยู่ เราก็ต้องให้เขาทานนมนะคะ นมมีประโยชน์มากนะ แล้วก็ไข่นะคะ ฮอร์โมนนมสดคู่กับไข่ ฮอร์โมนไข่นะคะ แล้วก็เปลือกไข่ค่ะ เป็นการบำรุง ต้นพืชเด็กน้อยนะคะ ให้เขาเจริญเติบโตนะคะ ถ้าไม่มีฮอร์โมนนมสดก็ใช้ฮอร์โมนไข่แทนได้นะคะ มีประโยชน์มาก ใช้ผสมกับน้ำลดราดบำรุงดิน ใช้ผสมน้ำใส่ป๊อกกี้ฉีดพ่น บำรุงใบ เราก็จะได้ยอดใหม่ๆของเขาให้เป็นพุ่มแตกใบใหม่ขึ้นมา ได้ยอดใหม่ขึ้นมานะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ตอนนี้เวลานะคะ ประมาณช่วงบ่ายๆนะคะ แดดกำลังอ่อนลงนะคะ เมื่อกี้แดดแรงมากค่ะ ในช่วงที่แดดแรงๆ เราจะไม่รดน้ำนะคะ เพราะว่ากลัว กลัวต้นพืชจะช็อกค่ะ ช็อกน้ำนะคะ พืชช็อกน้ำก็เขากำลังมีใบสดใบเขียวอยู่ดีๆ เอาน้ำไปรดเขาตอนแดดร้อนๆ มาดูอีกทีใบเหี่ยวใบเฉา พืชทำหน้าเบ้นะคะ เราไม่เอาแบบนั้นนะคะ เราให้แสงแดดอ่อนสักนิด เรายืนอยู่ในจุดจุดนั้นเรารู้สึกเออ เย็นสบาย มีลมพัด ชิลๆ เออ อากาศแบบนี้โอเค รดได้จ้า พืชพันธุ์เขาก็จะได้ประโยชน์นะคะ นี่ ถั่วฝักยาว เราเรียกว่า ถั่วปลีนะคะ สีม่วงนะคะ หลังจากที่เราย้ายมาจากยางล้อนะคะ ผ่านเวลามาสักพักหนึ่ง เขาก็เริ่มแตกยอดแล้วนะคะ เพราะว่าเราเอาใบออก เพื่อป้องกันการคายน้ำ หากเขาคายน้ำมาก รากเขายังไม่ทำงาน ยังไม่สามารถแบบว่า เมื่อเราย้ายออกจากที่หนึ่งมาปลูกอีกที่หนึ่ง การทำงานของเขาก็จะหยุดชะงัก การหาอาหารใดๆก็จะหยุดชะงักนะคะ เราก็ต้องให้เขาทำการคุ้นชินกับพื้นดินใหม่ก่อนนะคะ นี่คือพื้นดินใหม่ของเขาที่เราเตรียมไว้ให้เขานะคะ มีแร่ธาตุอาหารใดๆก็น่าจะเพียงพอนะคะ ความชุ่มชื้นในดินก็โอเคค่ะ สังเกตได้จากการที่เราพยายามนำใบออกนะคะ เพื่อให้ลำต้นกิ่งก้านของเขาโปร่งนะคะ อย่างแรกคือเพื่อให้อากาศได้ระบายถ่ายเท ที่สำคัญคือโคนต้นของเขานะคะ เมื่อเราปล่อยให้โคนต้นเขาโล่งนะคะ ไม่ว่าออกซิเจนใดๆ อากาศถ่ายเทใดๆ ปัวปะปึ้งปังแน่นอนจะไม่มีอะไรบดบังเลยนะคะ เห็นไหมคะ โล่งจ้ะ ทีนี้เมื่อเขาถ่ายเทอากาศได้ดีนะคะ เขาก็จะมีการปรับตัวกับสภาพดินที่เขาอยู่อาศัย เขาก็จะมีการดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอด แตกยอดแตกใบ นู่นนี่นั่นใดๆนะคะ ปลูกถั่วปลูกง่ายจริงค่ะ นี่นะคะ กำลังแตกยอดใหม่ขึ้นมาแล้วนะจ๊ะ ก็มีอยู่ประมาณนี้ค่ะ ถั่วปลีสีม่วงนะคะ มีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีอยู่หกต้นนะคะ หกต้นนี้ถ้าเราบำรุงดี เขาก็แผ่ขยายให้เราได้ลูกเยอะอยู่นะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย